อันนี้นะครับผมรถลิมูซีนของด้าเอ้ยไม่ใช่รถลิมูซีนอยู่นี่โอ้ my gosh
ไปเลย คลิกข้ามไปเลย
นี่นะครับผมอ่ะ นี่คือรถลิมูซีนของด้า โอ้ my god สนับสนุนโดยพี่แดงนะครับผมต้องขอบพระคุณพี่แดงมากๆเลยนะครับ อ่ะ เลขทะเบียนรถด้านะทุกคน อันนี้คือเลขทะเบียนรถด้า เลขทะเบียนรถด้านะทุกคน ใครแคปได้แคป แคปได้แคป เลขทะเบียนรถลิมูซีนของด้านะ นี่คือเลขทะเบียนรถด้า แคปได้แคปนะทุกคน เดี๋ยวด้าอยู่ทางนู้นครับผม อันนึงก็จะเป็นรถที่ขนกระเป๋า อ่ะเดี๋ยวมาได้พี่ปุ้ยก็จะมา เดี๋ยวจะขึ้นรถกันแล้วนะครับผม เป็นไงครับพี่ปุ้ยตื่นเต้นไหมเจอรถอย่างนี้
สวย ไปนั่งที่ LA ไปนั่งที่ LA
โอเค
ก็ต้องขอบคุณพี่แดง พี่ต๋อง พี่ตุ่นเนี่ยช่วยโอ้โหดูแลทุกอย่างเลยนะคะต้องขอบคุณมากจริงๆ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวด้าจะไปขึ้นรถแล้ว เป็นไงด้าเจอรถแล้วตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะสวยมากเลย
อาทิตย์เดี๋ยวขอพี่ด้าถ่ายคนเดียว
เรียบร้อยแล้วแฟนนางงามเอาเลขทะเบียนรถไปแล้ว
เป็นหวย
อแมนด้าให้หวยแม่นเลย
ว่าไม่ได้นะ
ว่าไม่ได้อะ
นี่ครับ อันนี้ก็เป็นอแมนด้าจะขึ้นรถลิมูซีนนะครับผมโดยพี่แดงนะครับผมต้องขอบคุณพี่แดงมากๆเลย อันนี้เราพูดถึงพี่แดงไงเป็นผู้สนับสนุนรถลิมูซีนคันนี้เนาะ
ใช่ เนี่ยเอา
เดี๋ยวนะเขาถ่ายกันอยู่ครับ อ่ะ
เขาต้องลงไปสิ นั่ง
นี่ชอบรองเท้าด้ามากรองเท้าด้าสวยมาก
ไม่สวย
เขารู้ตำแหน่งเขาด้วยนะ
เห็นไหมรู้มุมตัวเองนะไม่ต้องให้ใครมาบอกรับบทรู้มุมตัวเองอะลดมากด้า
สนั่น เลิศ
เยี่ยวไหมอ่ะเยี่ยวไหมอ่ะ เยี่ยวไหมอ่ะ เยี่ยวไหมอ่ะกระเทยกระเทยอย่าลืมเปลี่ยนแพมเพิร์สนะครับเยี่ยวแน่นอน เยี่ยวมาก เยี่ยวสุดไรสุด
อันนี้ขอกอง
ชุดทองเยี่ยวเวอร์ <laughs> แน่นอน
โอเคเข้านี่ก่อน หันมาเนาะ เคดีหันมา ดี
อ่ะอันนี้ให้แอบดูพี่บูบูนะครับ
สวยครับอ่ะขึ้นเลยลองขึ้นดู ปึ๊บหันมา โอเคพอเป็นวิดีโอนะ โอเคเดี๋ยวผมขอเรียนนี้แล้วเดี๋ยวผมทำเป็นวิดีโอให้หน้าเลยเดินเข้ารถครับ
ชอบตากล้องใส่แว่นพี่บูบูครับผม อ่ะให้ดู เยี่ยวไหมทุกคนเยี่ยวไหม เยี่ยวแค่ไหน
โอ้ยหนักกับดอกไม้หนักกับเงินล้านเนี่ยว่ะ
ล้าน
มีคนบอกสตีฟฮาวิมาด้วยเหรออย่าแกล้งนะทุกคน เดี๋ยวด้าจะถ่ายวิดีโอนะทุกคนรอแป๊บหนึ่งเนาะ ชอบตากล้องต้องให้เครดิตพี่บูบูเขาฮะ นี่นี่นี่
เอาไอ้นู่นไปนู่นแล้ว เอาไม้คนนั้นเดิน
ล่าสุดโดนคนขับแกง อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่
ลุงอยากเข้ากล้อง
หนึ่ง
อย่าเพิ่งถ่ายอย่า ถ่ายไปทางอื่น
เอาแล้วลุงไปนั่งในรถทำไมเนี่ย
อย่าเพิ่งถ่ายอย่าเพิ่งถ่าย
ตรงนี้ขอปิดไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าให้ด้าถ่ายวิดีโอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้รอเห็นทีเดียวดีกว่า ขออนุญาตไม่ถ่ายด้าแป๊บหนึ่งนะตอนนี้เพราะว่าให้เขาถ่าย VTR ก่อน ขอแอบแป๊บหนึ่งนะครับผม
ร้องแต่8 โมง
ถามว่านี่ถามน้องสี มาก่อนล่วงหน้า เพราะตอนฉันอ่านแล้วฉันตกใจเลยทำไมเขาไล่คนไม่ให้เข้าเยอะหรอ
เยอะมากเลย
ถ่ายยังถ่ายไอ้นี่ยัง ถ่ายรถเลยแล้วส่งให้พี่
เดี๋ยวปุ้ยตัดของกองให้
เออเลิศ สตีฟแก <laughs> ทำไมทุกคนแกล้งคนขับไม่ใช่สตีฟฮาวี่
ยืมไฟหน่อยวะ
ที่นั่นกี่โมงแล้วที่นั่น สามทุ่ม 37 นาทีแล้วครับผมที่นั่น สามทุ่มครึ่ง แล้ว
นับเลยค่ะอันนี้นั่งได้10 คนค่ะ
พี่ปุ้ยครับ
ไม่พี่ไปกับปุ้ยสิแล้วพี่จะคนขับมาป่ะ
เนาะเราได้เห็นกันแบบเร็วๆเลยเนาะกว่าจะได้แต่ละซีนไม่ใช่เรื่องง่ายต้องใช้เวลา เดี๋ยวรอสักครู่นะทุกคน แม่เอ็มสีผมปังมากยืนหนึ่งเนาะ ถึงขั้นสตีฟมา ทุกคนแกล้งคนขับรถ ขำไม่ สตีฟฮาวี่มารับ โอ้ยเนาะ พี่ปุ้ยคนคอมเมนต์เยอะมากพี่ปุ้ยเหนื่อยไหมครับผม
ว่า คอมเมนต์ว่าอะไร
พี่ปุ้ยเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยนอนมา
หลับสบายเนาะ
บายใส่หน้ากากหลับใส่หน้ากาก24 ชั่วโมงเนี่ย
อ่า
เปิดมาจะหน้าด่างกันแล้วนะคะเพราะว่าเขาเข้มบนเครื่องบินเนี่ยใครที่แค่ทำอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ละต้องใส่ให้ชัดเจน
โอ้ย
เขาซีเรียสมาก
แม่ปุ้ยไปก่อนนะครับพี่
อ๋อแล้วเดี๋ยวเจอกัน
ต้องขับรถไป2 ชั่วโมงกับ
โอ้น่ารักมากขอบคุณแอตตี้นะคะต้องขับรถมาถึง3 ชั่วโมงเพื่อจะมารับน้องในวันนี้แล้วก็
ขอเลขทะเบียน
สอนจินตนาการ
ให้ตอนแรกไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวย้อนไปดูต้นไลฟ์เนาะ
เดี๋ยวหนูเสียเต็มที่ค่ะแน่นอนคืนนี้
หน้าที่หนูก็เป็นป่ะ
หนูไปชุบมันเอง
เลขทะเบียนรถลิมูซีนให้ไปตอนต้นไลฟ์แล้วครับผมเดี๋ยวย้อนไปแคปกันดูเนาะ
ค่ะ ขอบคุณแอตตี้มากแล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ
อันนี้พี่ตุ่นครับผมรองนายกสมาคมไทยเซาท์ฟลอริดา
จ้า
คนนี้แซ่บสุดนะฮะ
แซ่บสุดแซ่บสุดแล้ว
ดูสีเล็บซะก่อน
พี่อยู่ไหนอ่ะ นึกว่าจะขับรถกลับอ่ะแล้วพี่ไปไหน
ยาตี้สวัสดี โอ้โหคนดู 1,400 1,400 คนเยอะมาก ตอนนี้เห็นไหมด้ากำลังถ่าย VTR ข้างในแล้วเห็นไฟไหมเขาถ่าย VTR ข้างในกันอยู่กันทุกคน อุ้ยปังแน่นอนอ่ะ
ใช่ไหม
โอเคไหมลูก
เอามาเลยเดี๋ยวได้
อ่ะให้ดูป้ายทะเบียนอีกรอบนะครับผม
หมดเอาไว้นี่ก็ได้ไหม
ไว้ข้างหลังเนี่ย เขาเปิดเลยปะ
อันนี้ทะเบียนรถเนาะทะเบียนรถลีมูซีนกระเทยต้องตีหวยแล้วบัดนี้ อุ๊ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยวาเลนเทียแล้วหนึ่ง คืออะไรวาเลนเทีย
ความลับของราชินีเรา
ความลับที่ราชินีอแมนด้าโอ้น้ำผึ้งโปรดเก็บเป็นความลับเนาะ วาเลนเทียอะไรอ่ะชุดเนี้ย ต้องมี something นะน้องนะ อ่ะตอนนี้กำลังเข้ารถแล้วครับผมให้ดูข้างในรถ อันนี้ข้างในรถเนาะ ใช่แล้วหรูหราสุด number one
ไม้เท้าแม่ เอาไว้ข้างหลังเลย
เอ็นเข้าไปเลยค่ะ ที่ไปข้างหลังเลยข้างหลังเลย
เดี๋ยวพาต่อไปเอาคันใหญ่นี่ค่ะ ไม่มันมี
มีใหญ่กว่านี้อีกเหรอ
583ต้องมานะน้องนะเออเห็นไหมเนี่ย วาเลนเทียเข้าไปแล้ว วาเลนเทียอะไรต้องรอลุ้นกันนะ
ได้
อ่ะตอนนี้ก็กำลังขึ้นรถกันก่อนเนาะ
นั่งได้กี่คนรถแม่
นั่งได้นั่งได้เพิ่มอีกคนหนึ่งพวกเราหนึ่ง 2 3 4
สัมภาระของด้าก็จะมีรถตู้ไปแล้วคันหนึ่งนะ แล้วก็อันนี้อีกก็จะเป็นสัมภาระแบบ จิบจอย ถุงเนี้ยทุกคนวาเลนเทียนะจ๊ะวาเลนเทีย
จริงๆอ่ะหมดนะทุกคนอ่ะนั่งได้หมดนะ
แต่กระเป๋าเราไม่ควรจะเอาเข้าไป
ทุกคนนั่งได้หมดเพราะว่าเขาบอกว่า12เขาบอกว่าพี่เขาไปนั่งแล้วได้12คน พี่บอกพี่เอาคนที่ไปนั่งมาตรฐานคนพี่ก็จะใหญ่
ได้
รถพี่นั่งได้กี่คนสองคน
ไม่เป็นไร
รถไม่พอนั่งเรามาดูกันรถจะพอไหมนะ
1 2 3 4 5เราได้5คน เดี๋ยวเข้าไป หาคนหนึ่งเดี๋ยวดูก่อน ข้างหน้าไม่มีใครนั่งนะ
นี่ข้างหน้าอีกคนหนึ่ง
อันนี้สตีฟฮาวิครับ ผม
Sit in the front with you.
สตีฟฮาวิ
หนึ่งคนไปนั่งข้างหน้า
พี่นกมาไหมคะพี่น
น้องมาค่ะ
กอยู่นี่ครับผม
น้องมาช่วยค่ะ มาช่วยดูแลค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน อาจจะวุ่นวายนิดนึงอาจจะแบบชุลมุนนิดหนึ่งนะ
ว่านี่ไงน้องเอ็มไปนะแต่เจ้าไม่
ตื่นมาเยี่ยวได้เยี่ยวจริงๆนั่งพอไหมต้องรอลุ้นกันครับทุกคนแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะเรามีรถสำรองมีรถมาหลายคัน ทุกคนอย่าแกงข้างในรถมันใหญ่อยู่นะนั่งได้หลายคนอยู่ มีคนบอกแม้พี่นกคือเลิศแน่นอนอยู่แล้วทำเองกับมือจ้า ขับดีๆนะสตรี อ่ะ ก็ตอนนี้ก็ทีม MUT ก็ขึ้นรถไปแล้วนะครับผม Say hi Amanda นะครับ bye bye ทริปนะครับผม เพราะตอนนี้จะไปกันแล้ว อ่ะ bye bye Amanda bye bye ทีม Miss Universe Thailand นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเจอกันวันต่อไป โอเคเดี๋ยวตอนนี้แอดพีก็ขอตัวไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราขอตามฝั่งนี้ไปก่อนนะ
เอ็ม ว่าอย่างนี้เลย โอ้ดูว่า มาแล้ววิ่ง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 
ทุกคนคิดดูสิ อันนี้คือรถไฟภายในสนามบินนะ สนามบินไมอามี่ต้องใหญ่มากเลยนะ อันนี้เราจะไปขึ้นรถกันอีกนะครับผม มีคนคอมเมนต์แม่เอ็มโดนเทคนเดียวอ่ะ
ใช่โดนเทเนี่ยเขาแบบแม่ฉันนั่งขึ้นลิมูซีน
แม่เอ็มติดต่อมออยู่จ้า
เขาไม่ขึ้นลิมูซีนงงมาก ไม่เป็นไรค่ะ ที่นี่เรามีแม่แม่เห็นไหมเนี่ยแม่แม่จะพาเราไปแบบว่า
แม่ก็ไม่ต้องห่วงรถเยอะที่เนี่ย
ไม่เรากลับกันเองงี้ม่วนกว่านะ
เขากินข้าวอะไรอ่ะเขากินข้าวอะไรบนเครื่องบิน
ม่วนกว่า ไม่รู้ค่ะแม่เขากินอะไรกัน
บนเครื่องบินข้าวอะไร
อ๋อมีค่ะดีนะคะ
อ่ะ เผื่อกระเทยอยากตีหวยนะครับอันนี้ทะเบียนของรถอีกคันหนึ่ง
เปิดคิดนะฮะ
เอ็มนั่งหน้าลูก
อันนี้ทะเบียนรถอีกคันนะ425เผื่อกระเทยอยากตีหวย
นั่งได้หมด
อ่ะ
ถ้ากล่องมันจะเสียพื้นที่ทำไมล่ะคะ
มีคนบอกไม่ให้ขึ้นลีมูซีนเท่ากับกันซี
อ๋อเขากลัวแม่สวยอย่างงี้ <laughs> เออยังเสียเลยนะ
เพราะความสวยเป็นเหตุ
เอ็มขึ้นด้านหน้าลูก
ไม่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 
คนตัวใหญ่นั่งข้างหน้าค่ะ
มาขึ้นเลยครับ
แม่เอ็มติดตามหมอจริงไหมคะไม่จริงนะ
ไอ้นี่มันยังไงอยู่
คนเมาดีดี
อ่ะ อันนี้ทะเบียนรถอีกคันนะทุกคนทะเบียนรถอแมนด้าเมื่อกี้แคปกันไปแล้วเนาะอันนี้ทะเบียนรถอีกคันหนึ่งเผื่ออยากได้
มาไม้นี่ด้วยโชเฟอร์อย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้โชเฟอร์ของเรานะ เดี๋ยวเราเจอกันนะครับผม
พี่ขึ้นมาพี่
อุ้ยตายละ พี่จะขึ้นรถมาได้แล้ว เราจะไลฟ์กันต่อไหม
โอเคโอเคนะเขาตอบคำถามที่สุดเลยเขาที่โทรหา
อ๋อก็โทรพี่ไม่ได้รับ
เดี๋ยวเราก็จะขอขึ้นรถไปกันก่อนแล้วกันนะครับผมก็ขอปิดไลฟ์กันก่อนนะครับผมเพราะว่ามันจะวุ่นวายนิดนึงแล้วบ๊ายบายเจอกันนะครับ อย่าลืมติดตามเพจไทยแซชนะครับผมเดี๋ยวหลังจากนี้ก็ จะมีไป อีเวนต์ต่างๆไทย